วันนี้เนี่ยชื่อเรื่อง ไม่มีอีกแล้วนะผีข้าวมันไก่ไม่มีอีกแล้วผีรถเมล์เพราะวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เพื่อนใหม่ของฉัน เอ้ย เฮ้ยน่ากลัวไหมคะ แค่ชื่อก็ดูแบบดูมีอะไร ดูมีอะไรแล้วเพื่อนใหม่ของฉันคืออะไรนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น กับเพื่อนของมุกนามสมมติว่าน้ำ <laughs> ไม่ไม่รู้อ่ะทำไมรู้อ่ะใครที่แบบว่าฟังเรื่องผีของม่านมุกมานานแล้วนะคะ จุดร่วมเดียวกัน ของเรื่องผีทุกเรื่องนะเกือบทุกเรื่องแล้วกันก็คือตัวละครต้องชื่อน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่า ทุกคนจะต้องมีเพื่อนชื่อน้ำไม่รู้ทำไมเหมือนกันน้องพิมพ์ตีน้อยอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนชื่อน้ำเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเนี่ยน้ำคือตัวละครที่แบบว่าทุกคนต้องมีเพื่อนชื่อนี้ นะคะ น้ำเนี่ย ตอนนั้นย้อนกลับไป เป็นเด็กมหาลัยนะคะเป็นเด็กเฟรชชี่ปีหนึ่งพวกเราทุกคนย่อมผ่านการเป็นเด็กเฟรชชี่ปีหนึ่งมานะคะแล้วการได้เจอกับเพื่อนใหม่เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในมหาวิทยาลัยได้อย่างสบายเนาะว่าจะมีเพื่อนช่วยเรื่องของการเรียนการสอบต่างๆช่วยเช็คชื่อช่วยตามงานเอ่ยอะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งน้ำเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหนึ่งนะคะ และได้เจอกับเพื่อนใหม่หลากหลายคนอันนี้อันนี้คือเสียงเพลงบิวอะค่ะ <laughs> เสียงเสียงอะไรมันมาจากไหนอะอ๋อน้ำได้เจอเพื่อนกับได้เจอกับเพื่อนมหาลัยนะคะซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเพื่อนมากมายทั้งเพื่อนที่แบบอุ้ยระดับดาวมหาลัยหุยนี่แบบ extrovert ขนาดที่แบบอุ้ยเป็นแบบทะเบียนราษฎร์หรือเปล่ารู้จักทุกคนเลยกับอีกหนึ่งคนเพื่อนคนนี้เนี่ย มีลักษณะที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะคือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เก็บตัวมากเป็น ถ้าเกิดภาษาวัยรุ่นนะคะเขาจะเรียกว่า style introvert super super introvert นะคะบางทีเนี่ย เพื่อนๆคุยคุยกันอยู่เหมือนเขาเนี่ยก็จะนิ่งๆแล้วก็หลุดหายไปในภวังค์บางทีพูดด้วยไม่พูดด้วยหรือแม้แต่บางทีเนี่ยเหมือนเขาพูดกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อนกันอะเหมือนยืนยืนอยู่แล้วแบบเฮ้ย ไปไปไป เพื่อนก็งงไงว่าเฮ้ย ไอ้คนนี้มันเป็นอะไรนะแต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนใหม่เนาะเราก็ไม่อยากจะไปฟันธงเราไม่อยากจะแบบเฮ้ย ไม่อยากจะไปตัดสินว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาแบบ สัมผัสได้ถึงวิญญาณหรือเปล่านะคะ เพื่อนก็ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราเป็นเพื่อนใหม่เราพร้อมรับเพื่อน เข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็เรียนกันไปเรื่อยๆเนาะซึ่งปีหนึ่งนะคะกิจกรรมเฟชชี่มันต้องมีกิจกรรมรับน้องเกิดขึ้นใช่ไหม ซึ่งการรับน้องเนี่ยบางคณะนะคะเขาก็จะรับน้องกันอย่างโหด มาก จริงนะคะบางทีเนี่ยดึกดื่นจนถึงขั้นแบบว่ารถไฟฟ้าหมดก็มีเช่นเดียวกัน เรื่องมันเกิดขึ้นในตอนนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ รถไฟฟ้าหมดแล้วมหาลัยเพิ่งเลิกรับน้องนะคะทำให้เฮ้ยเพื่อนในกลุ่มเนี่ยไม่รู้ว่าจะหาทางกลับยังไงดี โชคดีค่ะเพื่อนน้ำของเราเนี่ยดันเป็นคนที่แบบบ้านรวยไงเธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนายแล้วเขาก็แบบน้ำเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่แบบมีรถขับสมัยนั้นนะคะ มีรถขับทำให้น้ำเป็นคนอาสาไปส่งเพื่อนทุกคนในกลุ่มของตัวเอง นั่งรถอะไรกันไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ขับรถขับลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปส่งเพื่อนคนแรกเสร็จแล้วไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ไปส่งเพื่อนคนที่สองเสร็จ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ยังเหลือคนสุดท้ายนะคะก็คือเพื่อนคนนั้นแหละที่เป็น introvert แล้วก็นิ่งๆเงียบๆคนนั้นนะคะ เหลือก็อยู่สองคนบนรถตายแล้วยังไม่ค่อยสนิทกันจะทำยังไงดี น้ำเนี่ยก็พยายามที่จะชวนเพื่อนคุยเนาะด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนไม่พูดอะเราก็ต้องแบบพยายามชวนคุยพยายามชวนให้เพื่อนแบบรู้สึกไม่เครียดผ่อนคลายนะคะก็พยายามชวนคุยแบบเฮ้ยแกเป็นไงบ้างวันนี้แบบว่าเหนื่อยเนาะรับน้องนั่นแบบเฮ้ยพี่แบบ รุ่นพี่เรามันแบบไร้สาระว่ะอะไรเงี้ย แต่นิชาทุกคนเพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่ส่งเสียงอะไรกลับมาเลย ขับรถผ่านไปเรื่อยๆนะคะ สถานที่เนี่ยเปิด Google Map เนาะสถานที่ที่เห็นเนี่ยผ่านทางสายตาเนี่ยเริ่มจะมืดลงเรื่อยๆทางเนี่ยดูคับแคบลงเรื่อยๆไม่รู้ว่า Google Map พาไปทางลัดทางอะไรไม่รู้แต่ว่า มันดูไม่ใช่ทางเส้นใหญ่มันไม่ใช่ถนนปกติที่โดยปกติแล้วรถจะขับไปได้ไม่ได้มีรถสวนมาไม่ได้มีรถตามมาทุกอย่างดูนิ่ง แล้วก็ดูเปลี่ยวดูมืดมากนะคะ หลังจากที่ขับไป เพื่อนเนี่ยเริ่มเห็นไกลๆแล้วว่าเฮ้ยเหมือนจุดจุดนั้นอะที่อยู่ห่างออกไปเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ย เห็นว่าจุดจุดนั้นเนี่ย มันเหมือนมันมีต้นไทรค่ะทุกคน เป็นต้นไทรใหญ่ๆเลยที่แบบมีผ้าพันอยู่ด้วยนะ มีผ้าสามสี่พันมองออกไปแบบอีกนิดนึงอ่ะเหมือนจะเห็นว่าเฮ้ย เหมือนจะมีศาลเล็กๆเนี่ยตั้งอยู่ เอาละเพื่อนก็แบบอุ๊ย ขับรถมาดึกดื่นขนาดนี้เปลี่ยวขนาดนี้ดันแบบมาต้องมาผ่านศาลมาผ่านต้นไทรอีกเนี่ยเพื่อนก็พยายามแบบเฮ้ยกลัวเริ่มกลัวแล้วน้ำกลัวแล้วนะคะก็เลยแบบไม่ได้แล้ว ต้องพยายามชวนเพื่อนคนนี้คุยอย่างน้อยอะให้แบบอยู่เป็นเพื่อนกันจะได้ไม่กลัว พยายามชวนคุยเลยเฮ้ยแกเป็นยังไงบ้างเพื่อนมันไม่ตอบสักทีจนกระทั่งน้ำเนี่ย สอดสายตาเนี่ยมองไปหาหน้าเพื่อนปรากฏว่าหน้าของเพื่อนนะคะ มีอาการเขียว หน้าเขียวนะคะแล้วก็ เริ่มแบบ มีเหงื่อออกค่ะทุกคนมือเนี่ยคือแบบจิกเกร็งยิ่งใกล้เข้าไปถึงศาลนั้นเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนยิ่งมีความจิกเกร็งแล้วก็ เหมือนเขาเป็นอะไรสักอย่างเหมือนเริ่มหายใจไม่ออกเหมือนแบบเหมือนจะกลายร่างอะค่ะทุกคนเขี้ยวเริ่มงอกอันนี้ไม่อันนี้ไม่จริงนะคือเหมือนแบบ เหมือนไม่ปกติแล้วอะคือเป็นอะไรไม่รู้นะคะน้ำก็พยายามถามว่าเฮ้ยแก เป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่าแบบโอเคไหม ถามยังไงเพื่อนก็ไม่ตอบตอนนี้สายตาเพื่อนเริ่มแบบเหลือกลอยไปเรื่อยๆจนกระทั่งขับรถเนี่ยจะเลยศาลอยู่แล้วจะเลยต้นไทรต้นนั้นอยู่แล้ว ทันใดนั้นเองนะคะ เพื่อนเนี่ยที่นั่งนิ่งมาตลอดเนี่ยอยู่ดีก็ตะโกนออกมาดังๆว่าหยุด หยุดรถ โอ้ยน้ำตกใจเลยก็เลยกดแบบเหยียบเบรกนะคะแล้วก็เฮ้ย หยุดทำไมทำไมทำไมมันมีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนไม่ตอบอะไรบอกว่ากูจะลงตรงนี้ เฮ้ย เอาละน้ำมันเริ่มคิดแล้วว่าเอ้าดูดูท่าไม่ดีแล้วนะตรงนี้เนี่ยมันมันมันดูไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบศาล แล้วก็ต้นไทรทำไมเพื่อนมันจะลงตรงนี้วะเฮ้ยมันยังไงอะไม่ยอมให้เพื่อนลงนะด้วยความเป็นห่วงเพื่อน คนเดิมยังบอกว่ากูจะลงตรงนี้ น้ำเลยจำใจนะคะที่จะต้องเปิดประตูให้กับเพื่อนเนี่ยลงไป มันก็ลงไปเนาะ แล้วแบบ น้ำก็เลยรู้สึกว่าหืม หรือแท้จริงแล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้ อาจจะแบบ มีญาณบางอย่างหรืออาจจะเป็นผีที่มาจากศาลนั่นหรอหรือจริงๆแล้วเป็นร่างทรงหรือว่าอะไร ทำไมถึงแบบมาลงตรงนี้มันไม่มีบ้านคนอยู่เลยนะ แต่ใดๆก็ตามเนาะในเมื่อเขาขอลงก็ลงไปแล้วน้ำก็รวบรวมความกล้ารวบรวมสติไปครั้งหนึ่งแล้วก็โอเคไม่เป็นไร เราต้องไปต่อ อย่างน้อยเนี่ยอีกไม่กี่กิโลเมตรเราก็จะสามารถผ่านทางแคบๆเนี่ยไปได้แล้ว น้ำก็เริ่มเหยียบคันเร่งนะคะเพื่อให้รถได้ออกตัวไปอีกครั้งหนึ่ง แต่เหยียบไปไม่ทันไรเนี่ยเหมือนเหมือนได้ยินเสียงตะโกนมาอยู่ทำไร ตะโกนแบบเสียงแบบ วิววิวเลยเฮ้ย หวีดวิวอยู่ข้างหลัง ตายแล้วเสียงอะไรวะเนี่ยน้ำก็เลยมองกระจกรถ สะดุ้งเลยค่ะทุกคน เพราะว่าภาพที่เห็นน่ะเป็นภาพของเพื่อนคนเดิมนะคะ มือเป็นอย่างเงี้ยเหมือนพยายามจะไขว่คว้าหาอะไรบางอย่าง แล้วก็วิ่งตามรถค่ะพวกคิดภาพตามนะเราขับรถอยู่ในถนนเส้นเปลี่ยวที่แบบมันมืดมากมีศาลอยู่แล้วก็มี ต้นไทรที่แบบโอ้โหมีผ้าสามสีพันแล้วในขณะนั้นน่ะเพื่อนอันแปลกประหลาดของเรานะคะวิ่งตามเรามา ด้วยน้ำเสียงที่แบบหวีดหวิวเฮ้ยหน้าตาแดงก่ำตาถมึงทึงมากคือเหมือนโกรธใครมาจากไหนก็ไม่รู้โกรธมากอะทุกคน นั่นแหละน้ำก็เฮ้ยมันมันมันตามมาทำไมวะไม่ได้แล้วเราต้องหนีเราต้องหนีอย่ามาเล่นอื้อ ไม่ทันไรทุกคน มีแมวกระโดดตัดหน้ารถ แมวดำ กระโดดตัดหน้ารถเป็นสัญญาณของลางร้าย วิญญาณร้ายมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า หรือว่ายังไงถึงได้มีแมวดำกระโดดตัดหน้ารถ เอาแล้ว น้ำเหยียบเบรกกระทันหัน พอเหยียบเบรกแล้วนะคะ เป็นเหตุให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยมาถึงตัวรถได้ทันเวลาพอดี พอเพื่อนคนนั้นถึงตัวรถนะคะ ทุบกระจกอย่างแรงตุบ ตุบ ตุบตุบเปิด เปิด กูบอกให้มึงเปิด เฮ้ย น้ำตกใจมากแบบเฮ้ยอะไรวะทำไมมันถึงแบบมาบอกให้เปิดสายตาอาฆาตสายตาแบบว่า สายตาทะมึงทึงมากเหมือนโกรธเหมือนแค้นเหมือนเคืองกันมาก หน้าแดงก่ำเหงื่อนี่ไหลคายย้อยผมนี่คือแบบเปียกไปหมด เฮ้ยทำไงอ่ะจะทำยังไงดีณเวลานั้นนะคะน้ำก็เริ่มคิดแล้วว่าจะทำยังไงดีจะแบบขับรถไปเลยไหมหรือว่าจะเปิดประตูให้เพื่อนคนนี้ดีหรืออะไรยังไงนะคะเพื่อนก็ทุบประตูนี่แหละเปิดเปิดบอกให้เปิดเปิดเดี๋ยวนี้ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้ำเนี่ย จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่อบอ้อมอารีมาก ถึงแม้ว่านายจะเป็นคนแปลกๆถึงแม้ว่าเธอจะแบบ ดูแบบ แปลกๆหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบผีหรือร่างทรงหรืออะไรไม่รู้แต่อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว น้ำเนี่ยก็เลยแบบว่าจำใจนะคะ เปิดหน้าต่างลงมา ด้วยความกลัวนะคะทุกคน ดังเปิดหน้าต่างลงมาด้วยความกลัว เพื่อนที่อยู่นอกหน้าต่างพอเห็นหน้าต่างเปิดมาแล้วนะคะมองเขม็งไปที่น้ำมองจ้องทำไมทำไมแกทำอย่างนี้ทำไมทำไมแกทำอย่างนี้ทำไมทำไมแกทำอย่างนี้น้ำยกมือขึ้นมามึงกูขอโทษกูกูกูไม่รู้จริงๆอย่าอย่าปล่อยกูไปเถอะนะปล่อยกูไปเถอะนะอย่ามาหลอกกูเลยอย่ามาหลอกกูเลย ไปมึงไปที่ข้าพิชอบเถอะทันใดนั้นเองทุกคน เพื่อนเอื้อมมือออกมา และพูด มึง กูปวดขี้ กูแค่จะลงไปขี้ มึงขับรถหนีกูทำไม ไอ้บ้า